มาชมกันต่อครับพี่น้อง สวัสดีนะครับอยู่กับผมมงคล ซาวด์ ดั้มซิ่ง ไทยแลนด์ครับผม ปฏิบัติการ วินลาก รถเกี่ยวข้าวครับผม คันที่สี่ตอนนี้กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วครับ ทีมงานรถวินช่างอุ้ยก็ได้เดินทางมาจากจุดข้างในครับผม เพื่อที่จะมาวินอีกคันที่อยู่ด้านนอกคันหนึ่งเนาะ โอ้ ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม โอ้โห โอ้ไม่แทกหักนั่นแหละนะ อ่ะ เดินทางมาถึงแล้วครับพี่น้อง เป็น คันนี้เป็นคันที่สี่นะครับ คันที่สี่นะครับพี่น้องคันนี้
เรียกเข้ามาเนี่ยพี่
โอ้ ได้เสียกล้วยแล้วครับเนี่ย <laughs>
โอ้ยนิดเลย เมื่อคืนโอ้โหเมื่อคืนนี้เดินมาตัวเป้าด้วยนะ
ตัวเปล่านี่ลงมิดเลยวะ
อันนี้ไปลากเข้ามาบ่ดิ ไปลากเข้ามาบ่
ลากมาแล้วไปซื้อ
อ๋อมาติด
<laughs> เอาเลยครับผมขอบคุณมากครับ
ให้กินไม่ได้เอานะ
<laughs>
ให้กินนะไม่ได้เอานะ โอ้ยแต่อันนี้ติดอยู่วะแบบตากับมันเครื่องนี้ที่มันเอียงเปล่า มันเอียงมาทางไหนมันมันดูทึ่งเปล่า คันนั้นแหละ
มาช่วยบ่
ล้างแล้ววะ ขึ้นแล้วเกี่ยวในต่อเนี่ย
ฮะ แบกไม้
เกี่ยวข้าวจากจังหวัดสุพรรณบุรี
เฮ้ยไปแบกไม้ อยู่ไกลไหม
คลิปเริ่มต้นเลยนะครับเราจะเห็น
เจ้าที่เจ้าทาง
เปิดมาปั๊บ
ไอ้รถขึ้นยังไงมันคล้องเถอะ
แหม
ก็มีรถอีกคันหนึ่งมาดึงครับก่อนหน้านี้ยังไม่ติดมากขนาดนี้
โอ้ยมารถตอนคันสุดท้ายเนี่ยเนี่ย
พอดึง
<laughs>
ลงลึกเลยครับ
โอ้
รถจะไปเหลือ คันนี้จะไปช่วยคันแรกครับ แต่ว่าดึงไม่ขึ้นครับเดินทางกลับ
โอ้ดูดิครับเนี่ย
เดินทางกลับเดินออกมาครับ
น่ากลัวมากเลย
พอซุดตอนนั้นก็ยังไม่ลึกขนาดนี้ ทีนี้ก็เอารถเกี่ยวอีกคันนึงมาดึง
อ๋อนี่ดึงแล้วเด็ดเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อ เอารถเกี่ยวเอาเพื่อนมาดึงแล้วนะครับเนี่ยคันนี้ เนี่ย
อย่างที่เห็นครับ
นี่ครับ รอย แต่ไม่ขึ้นครับยิ่งมุดยิ่งมุด ก็เลยยุติครับเมื่อคืน รอรถวินอย่างเดียวครับ คันสุดท้ายครับพี่น้องคันที่สี่นะครับคันนี้
ด้านซ้าย
รอติดตามภารกิจครับผม
เหนือพื้นดิน รถวิ่ง
ตอนนี้ทีมงานก็ กำลังพากันไปแบกไม้อยู่ครับ
ไปแล้วครับ เทคหักไอ้ใบเทคหักได้นี่ลูกพี่ ที่นู่นเลยครับ ต้นนี้ครับ เพื่อทำการล้างหน้าเอาไว้ รู้แล้ว คันไม่ให้รถวินขยับ
สุดท้ายครับคันที่สี่ ก็ไม่น่าจะยากครับ
หลังจากนั้นก็จะทำการทดสลิงต่อ
โอ้
เลยครับผม
เคลียร์ปักเอฟเลยดิ
ตอนนี้ก็ มาเตรียมอุปกรณ์ครับ
โอ้แบตแท็กหักด้วยนี่
ฮะ
เบนเอาตัวเข้าไปแล้วตัวเลี้ยงเข้าไป
เออ มันโหลดว่าท่านหมู่บ้านวันนี้ใช้ไฟฟ้าอยู่บ้านโหลด
ปั๊บ เดี๋ยวพี่ก้อนนี่ดึงให้มันตึงเลยเกี่ยวเกี่ยวจัก
ในโค้ลงเพจ
เกี่ยวให้มันข้ออันนี้ได้นะ
มาหอดยังชั่วโมงนึงทางคุยบอกโอ้หนาวแห้งเอาผ้าห่มมาส่งนี่ เขาก็ได้จวดเลย
ผมไปถึงจะถึงบ้านเลย พี่ รถน้อง ผมรู้แล้วว่าผมมาตอนเช้ามันขี้เกียจลุก
อืม
มาแม่งเลย
<laughs>
เพราะผมมีมาพื้นเดียวเอาจังไหนวะ ตีซอยได้ครับ
หกทุ่มกว่าเลยมาหอดนี่นะ
มาเลย
อ๋อสิทธิก็มานอนนี่วะครับ
แม่เอาผ้าห่มมาส่ง
โอ้
ทีมงาน
สุดยอดเลยสิทธินี่
น้ำกับท่านอาบชุด
บอ
ชุดเก่าเลยนี่
โอ้ชุดเมื่อวานบ่
ผู้ใดยางไก่กับซีเมนต์น้อย
<laughs>
วันนี้ทิปน้ำไม่อาบครับนอกจากผมแล้วรถวินก็ยังไม่อาบ
บอเมน <laughs> อ่ะเดี๋ยวรอติดตามครับพี่น้อง อ๋อทีมงานรถเกี่ยวก็ แบกไม้ไว้แล้วครับ โอ้โห
ไปก่อนพี่
อ่ะไปลงไหนต่อครับเนี่ย
เกี่ยวต่อมีงานเล้ง
โอ้งานเร่งครับเกี่ยวต่อนะ อ่ะมารอ ชมปฏิบัติการครับผม วินรถเกี่ยวข้าวติดลมครับคันที่สี่ครับพี่น้องของวันนี้ ของทีมงานเสียอุ้ยช่างอุ้ยรัตนบุรีครับผม
ไปวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาเทียบ
รอให้ทีมงานปู ไม้ปูอะไรเสร็จเรียบร้อยครับผม
อันนี้ก็อ่านว่าสิทธิเนาะ เออ
อือลาว
อ๋อสิทธิป่ะ
อันนี้สิทธิ
โอ้
ไอ้สิทธิสิทธิคนละสิทธิอันนั้นมันลูกศิษย์
ผมอ่านผิด อันนี้สิทธินะ
อ่าอันนี้ไอ้ยังก็มันสิทธิ์ตัวนี้คืออภิสิทธิ์นี่เมียนอยู่มั่ง
สิทธิเจริญนะไม่ใช่สิทธิ์ ไม่มีไม่มีอะไรนะตัวการันนะ
ขอบอกจอบนะครับ จอบไป
เป็นสิทธิ์สอเสือครับสิทธิ
พี่ครับเอามาสองเลยครับนี่สองมาสอง
โอ้โยโคราชเขากู้กันเอาตัวนี้ กำลังดูเดือดเลย รถไมคโครเข้าไปแล้ว
รถเกี่ยวบ่
ทั้งไมคโครทั้งรถเกียวสองคัน รถเกียวจมไมคโครเป็นโคไปอีกคันหนึ่ง
ขันขันหน่อยขันหน่อยใหญ่เพิ่นเอาเข้าไปเนี่ย
เยี่ย
เออ
เยี่ย
เออ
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 หาปลาไหลป่ะเนี่ย <laughs> โอ้ แรงเยอะครับ
ครับมาแล้ว อะไรทีก็มีเถอะ
ก็ไม่ง่ายนะครับคันนี้ เพราะว่าเราแท็กมุดดินครับผม
แล้วเว้ย เอาต้นไงเขาก็
ไว้มันกินอะไร
พวกนี้พี่อยู่หรอก นี่พี่
ผู้ใดฟ้าบอก
ผมนี่แหละ
ทีมงานเริ่มลากสลิงแล้วครับพี่น้อง อ่ะ ขึ้นประจำตำแหน่งครับผมโชเฟอร์
เอาละพี่คนขับขึ้นประจำตำแหน่งครับ เตรียมตัวมันกันได้แล้วครับ
โซ่ตึงแล้วครับพี่น้อง อ่ะคันที่สี่ครับผมเริ่มขึ้นแล้วครับตอนนี้ คันสุดท้ายของวันนี้นะครับพี่น้อง โอ้โอ้โอ้ มุดเลยครับมุด มุดอย่างเดียวครับพี่น้องงานนี้
ไปเรื่อยๆ
เรียบร้อยครับพี่น้อง แจ๋ว
โอ้
<laughs> ภารกิจคันที่สี่สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีครับผม
เลยครับ
โอ้โหให้ตายสิ
นี่เด็กคนขับคนนี้สุดยอด
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ล้อไม่มีฟรี
นี่ละ
อ่า
เลยยกโป้
ขึ้นแบบนิ่ม
นะ รอบได้ครับพอดีเลยแจ๋ว
แจ๋วแจ๋ว
เดี๋ยวพัฒนาบอกเดี๋ยวขอโกยสักหน่อย
ขึ้นนู่นเลย
<laughs>
ขอจบขอจบ
เพื่อเป็นการแถมครับ
เงี้ยว
โอเคดีนั่งแล้วน่ะ
เอาสมบัติเมียผู้ใดเนาะ
เดินหน้ามาหน่อยก็ได้มั้งนะ
<laughs>
เดินหน้าให้เขากดเนี้ย
เดี๋ยวเขาจะ
อ๋อเดี๋ยวเขาหย่อนนู้น จะหย่อนนู้นเลยเดี๋ยวให้ลูกแก้วเดินหน้าครับ นัดเดินหน้าหน่อย
อ่ะเดินหน้าหน่อยครับผม เรียบร้อยครับพี่น้องคันที่สี่ครับผม ก็ ขอบคุณทุกท่านครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมครับ
ได้ป่ะครับ
ยังไงก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง
ต้องเดินหน้าอีกป่ะ
subscribe นะครับพี่น้อง
เดินหน้าหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินหน้าหน่อยนะ
ฝากเป็นกำลังใจให้กับผมช่อง YouTube มงคล ซาวด์ ดั้มซิ่ง ไทยแลนด์ด้วยครับผม
อันนี้คือสเต็ป อ่ายังไงหาบอกหอย โอ้ย
แล้วก็เดินมาไปข้ามข้ามไปข้างหัวเราไปกิน
เออจริงๆลูกพี่
ยอด
นัด
นี่ละนี่เลย
นัดเดินไป
เลย
ใช่ไหม อ่า
คนตกใจแบบ
คันนี้นี่นิ่มจริงครับ
นิ่มนิ่มยอด
ดูรอบสลิงหรือดูรอบสลิงหรือเปล่าครับผม
มันจะได้ใต้
ใช่ไหม
ครับ
ต้องเอาสลิงให้ตึงๆเนาะ
เนี่ยเดินไปห้าหมอ
ครับนั่นแหละ
อ๋อ
เราก็ค่อยเดินตามเรื่อยเรื่อย
ครับ
บางคนตื่นเต้นล้อฟรีรอเลย
อ๋อ โอ้โหอันนั้นยิ่งแต่มุดเลยดิ
ครับ
แจ๋ว
เนี่ยเราขึ้นไปนู้นขึ้นไปที่เฮเลอร์เติมมันนะ ไอ้ต้นมันล้างอยู่ตรงนู้นแหละ
เรียบร้อยครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผม ติดตามชมคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ